อะไรเนี่ย
แทนที่จะอยู่กับเธอแค่ประเดี๋ยวเดียว ฉันอยากทำให้เธอมีความสุขทุกวัน ฉันรักเธอมาตลอดเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ความรักของฉันไม่สั่นคลอนแม้ในอนาคต พวกเรา แต่งงานกันนะ
ยูจินคือฉัน
ขอให้คำสัญญา ว่าฉันจะทำให้เธอยิ้ม ทันทีที่ลืมตาตื่น รวมถึงตอนเข้านอนด้วยเหมือนกัน จะหาของที่วางผิดที่ให้ด้วย
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。